ทั้งคนใช้รถใช้ถนน
ค่ะ
และคนข้ามทางม้าลาย เหตุการณ์กับหมอกระต่ายคุณผู้ชมยังจำได้อยู่ไหมฮะ
ค่ะ
ผ่านมาเนี่ยก็เป็นปีแล้ว ทุกวันนี้เวลาคุณข้ามทางม้าลายเนี่ยความปลอดภัยกี่โมงต้องใช้คำนี้
พี่ไม่เคยไว้ใจเลยนะ อย่างพี่ข้ามตรงทางม้าลายหน้าตึกแกรมมี่เนี่ยเอาพูดจริงๆนะคุณผู้ชมจะไม่แบบว่าพอเขียวแบบสำหรับคนข้ามอ่ะไม่กล้าเป็นคนแรกที่แบบก้าวเพราะแทบจะทุกครั้งยังมีรถฟึบ
ถูกไหม ถูก
ไปก่อนตลอด
บางทีก็มอเตอร์ไซค์บางทีก็รถกระบะบางทีเบรกไม่ทันก็มีถูกไหมฮะเราก้าวไปแล้วนี่ต้องมองก่อนนะ
เนี่ยค่ะ ต้องมองก่อนหาเพื่อนก่อนเราไปด้วยกันเนาะโอเค
อย่างนี้เลยอ่ะ ใช่ไหมดูรถก่อนอย่างเงี้ยปรากฏมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้ว
เอาอย่างเงี้ย ค่ะ
ที่สีลมใจกลางกรุงนะฮะรถคันอื่นเนี่ยเขาหยุดหมดแล้วเพราะว่าไฟถนนเนี่ยไฟแดง
ค่ะ
ไฟคนข้ามไฟเขียวปรากฏคนเขาก็ข้ามไปผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาเห็นว่ารถหยุดให้เขาก็ลักษณะกึ่งเดินกึ่งวิ่งปรากฏมันมีอยู่คันนึง ไม่หยุดไม่เบรกจนเป็นอย่างนี้ฮะ
พี่อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับขึ้นอย่าเพิ่งจับขึ้น
โอ้เนี่ยฮะเต็มฮะ
เราคงรู้สึกเหมือนกันพอเราเห็นคลิปแบบนี้โมโหนะ
นะ
โมโหนะจริงๆอ่ะก่อนคันที่จะชนจะเห็นอีกคันนึงก็ฝ่าไป
นี่ ก็ฝ่า
ก่อนคือมันวัดดวงว่ามันจะเป็นคันไหนที่ชนมันจะเป็นคนไหนที่โดน
ถูก นี่อ่ะแล้วจริงๆมีกระบะคันหน้าด้วยนะถูกไหม
ไปอีก โอ้โห
เนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยพอสองเลนนี้เขาหยุด
ค่ะ
ซ้ายสุดไม่หยุดเขาข้ามไปก็โดนชนนะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณสีลมซอย8นะครับบางท่านบอกว่าทางม้าลายเนี่ยมันสีแดงชัดเจนมากเลยนะ แล้วไฟสัญญาณก็มีคุณไม่เห็นจริงๆเหรอ คุณไม่หยุดได้ยังไง แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็รีบเข้าไปช่วยผู้หญิงคนเจ็บนะครับเจ้าของภาพจากกล้องเนี่ยพยายามบอกว่าอย่าเพิ่งขยับตัวคนเจ็บนะเผื่อกระดูกกระเดี่ยวเป็นอะไร
ค่ะ
แล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมเรื่องนี้ปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลเพิ่งจะมีนโยบายเพิ่มมาตรการความปลอดภัยบนทางม้าลายให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยแก่ประชาชนคือเพิ่มอัตราโทษปรับจากเดิมเนี่ยไม่เกิน 1,000 บาทเป็นไม่เกิน 4,000 บาท แต่เราก็ยังเห็นแบบนี้ รถขับฝ่าทางม้าลายแม้ว่าจะเป็นไฟแดงให้รถหยุดแล้วก็ตามนะครับ คุณผู้ชมอยากช่วยกันจริงๆนะ รณรงค์กันมานานพูดกันตลอดนะครับทีนี้ แต่บางท่านบอกเอ๊ะช่วงหลังเนี่ยไฟคนข้ามมันดูเปลี่ยนไปนะ
ค่ะ
ไม่ต้องอะไรฮะหน้าตึกแกรมมี่ของเราเนี่ยที่เราข้ามกันเป็นประจำเนี่ยโอเคเห็นไหมมีพื้นที่รอข้ามมีตีเส้น
ค่ะ ตีเส้นทำสีเรียบร้อย
อันนี้ชัดเจนดีมาก
ค่ะ
แต่บางคนบอกไอ้ที่มันดูชัดน้อยลงเนี่ยคือสัญญาณไฟแบบนี้ เดิมเนี่ยคุณผู้ชมถ้าจำกันได้เนี่ยมันจะเป็นแบบนับวินาทีถอยหลัง
แล้วเราจะรู้ว่าเราเหลือกี่วินาทีที่เราต้องข้ามไปให้ทัน
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจุดแล้วจุดเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆเหมือนกับนาฬิกาทราย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจุดหมดมันจะกลายเป็นเขียว
ค่ะ
เราก็จะข้ามได้เห็นไหมฮะแต่ปรากฏบางท่านเขาสะท้อนมาเขาบอกเหมือนมันดูยากกว่าเดิมทั้งคนข้ามและคนขับรถนะ
แล้วก็มันไม่รู้เวลาละว่ามันอีกกี่วินาทีอะไรยังไง
เนี่ย มันจะลดแบบนี้
แล้วมันไม่เท่ากันในแต่ละครั้งด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีคำอธิบายว่าทำไม
ถูกต้องฮะทีนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามประชาชนก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
คนใช้รถใช้ถนนนะฮะคนที่ข้ามทางม้าลายเขาก็บอกว่าแบบใหม่มันก็ดูยากจริงๆเพราะว่ามันไม่รู้เวลาไม่รู้ว่าต้องรออีกกี่นาทีแล้วเชื่อว่าการเปลี่ยนสัญญาณไฟแบบใหม่เนี่ยไม่ได้มีผลกับคนขับหรอกคือไอ้คนที่มันจะไม่จอดเนี่ย
มันก็เหมือนเดิม
มันจะเป็นเลขมันจะเป็นจุดมันก็ไม่จอดมันเป็นพฤติกรรมส่วนตัวมันเป็นสัน ขวานอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะฮะ
จริงๆนะ ชนแล้วบางทีไม่จอดเลย
ใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้จะหวังยังไงเลยเอ้า
บางทีเฉียวไปแล้วก็หนีไปเลยก็มีนะฮะแต่ประชาชนบางคนที่คุณบอลรัชตะไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอก
ค่ะค่ะ
กลับไปเป็นตัวเลขก็ดีเหมือนกันนะอ่ะลองฟังครับ
มันไม่ทัน มันคือดูยากมากเลยค่ะ อยากให้เป็นเหมือนเดิม ให้เป็นวินาทีอะค่ะ เป็นเวลาค่ะ
เป็นตัวเลขเหรอ
เป็นตัวเลขใช่ค่ะ แบบเดิมอะเราก็ยังรู้ว่าอ๋อเหลืออีก 120 วินาทีใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันอีกนานแค่ไหนอะค่ะ ที่พอไฟเขียวปุ๊บทุกคนเดิน เหมือนเขาจำกัดเวลามากเลย ข้ามไปถึงปุ๊บอีกไม่นานก็ตัดแล้วค่ะ ก็หมดหมายความว่า มันไม่นานอะมันพอดี พอดีที่เราจะต้องยืนรอข้าม คนที่มาทีหลังไม่สามารถข้ามได้เลย ถ้าไม่ได้มายืนรอค่ะ
อันนี้ฮะในมุมคนขับรถคนขี่มอเตอร์ไซค์บ้างไหม
ค่ะค่ะ
เราไปถามพี่วินมอเตอร์ไซค์นี่ฮะบอกว่าสัญญาณไฟแบบใหม่เนี่ยมันก็ดูยากมองไม่ทันอยากให้กลับไปใช้แบบเดิมครับ
เป็นยังไงครับ
ดูยากครับ อยากได้แบบตัวเลขเหมือนเดิม มันก็สูงใช่ไหมฮะคนก็สูงแล้วคนที่มาถึงนี่แล้วอ่ะ บางทีก็เบรกไม่ทันครับ พอไฟแดงปุ๊บอ้าวนู่นรถไปถึงนู่นแล้ว
ครับ อย่างขีดเนี่ยที่เขาบอกดีเลย์นะครับว่าเดี๋ยวมันจะต้องเตรียมที่จะหยุดรถแล้วนะเนี่ยดูรู้เรื่องไหมฮะ
รู้ครับแค่10 วินาทีสุดท้าย
ยังไงครับพี่ดู
ก็9 8 7แป๊บเดียวครับ แล้วก็แดงเลย
อ๋อนับตามขีดมา
ใช่ครับนับตามขีดครับแล้วคนก็ไปถึงนู่นแล้วครับ
นี่เราฟังทั้งในมุมคนข้ามและในมุมคนขี่นะ
ครับ
ถามเจ้าหน้าที่คนกลางเอายังไงเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสัญญาณไฟจราจรสำนักการจราจรและขนส่งบอกว่าได้เปลี่ยนรูปแบบสัญญาณไฟจราจรทางข้ามแบบกดปุ่มใหม่แบบนี้นะคะ10 แห่งในกรุงเทพนะคะซึ่งของเดิมเนี่ยมีสภาพทรุดโทรมขัดข้องบ่อยและติดตั้งใหม่ใน10 จุดที่มีคนร้องขอหรือจุดเสี่ยงต่างๆนะคะก็คืออย่างที่บอกละค่ะเปลี่ยนจากแบบตัวเลขนับถอยหลังเป็นแบบนี้เป็นเส้นประหรือแบบจุดเนี่ยนะคะค่อยๆลดลงลดลงลดลงแบบนี้นะคะแล้วแต่คนจะเรียกนะมันก็ยังไม่มีชื่อเรียกเฉพาะใช่ไหมคะไอ้การเปลี่ยนสัญญาณไฟแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะสร้างความปลอดภัยให้คนข้ามทางม้าลายมากขึ้นเพราะ แบบใหม่จะติดตั้งเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับคนขณะยืนรอข้ามถนนและขณะเดินข้ามถนนบนทางข้าม
ครับ
เพื่อปรับเพิ่มหรือลดระยะเวลาให้คนเดินข้ามถนนให้เห็นภาพชัดๆนะคะคือถ้าเกิดเป็นตัวเลขใช่ไหมคะเดิมเนี่ยสมมติเขาไฟเขียวให้คนข้ามเขานับถอยหลัง20วินาที
อืม
ใน20วินาทีเนี่ยคุณต้องข้ามให้ทันต่อให้คุณอยู่กลางทางม้าลายแต่ถ้ามันหมด20วินาทีแล้วระบบมันเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟแดงของคนข้ามและเป็นไฟเขียวของรถ
ครับ
คนยังค้างอยู่กลางทางม้าลายเนี่ยเสี่ยงโดนรถชน
อืม
แต่ถ้าเป็นระบบใหม่มันมีเซ็นเซอร์ใช่ไหม
ครับ
มันก็ตรวจจับว่าเอ้ยคนยังเดินข้ามทางม้าลายอยู่นะไอ้จุดๆเนี่ย
อืม
มันก็จะปรับให้มันนานขึ้น
อ๋อ
ขยายเวลาให้ไฟเขียวของคนข้ามนานขึ้นเพราะเนี่ยมันเซ็นเซอร์แล้วเนี่ยคนข้ามเยอะนะ
อาๆๆๆ อางั้นเขียวก่อน
งั้นมันถ่วงให้นานหน่อยให้มันเขียวของคนก่อนแล้วมันแดงของรถนานหน่อยแล้วพอคนข้ามจะหมดมันรู้แล้วมันเซ็นเซอร์ละ
อาครับ อืม
มันถึงจะเริ่มเปิดสัญญาณไฟเขียวให้รถ
อืม
แต่ประเด็นคือยังไงเซ็นเซอร์เนี่ยต้องการให้สอดคล้องกับคนที่กำลังข้ามถนนใช่ไหมคะแต่ผู้หญิงเขาบอกว่าเขากำลังจะไปถึงอีกฝั่งเนี่ยมันแดงทันทีเนี่ยแปลว่าเซ็นเซอร์มันจับว่าทางม้าลายมันไม่มีคน
ครับ อืม
แล้วหรือเปล่ามันไปฝากชีวิตไว้กับระบบถ้าเซ็นเซอร์มันคลาดเคลื่อนล่ะ
ครับทีนี้หรือหากมีคนกดปุ่มจะข้ามถนน
ค่ะ
สมมุติกดไว้จะข้ามแต่เปลี่ยนใจไม่ข้ามแล้ว
เปลี่ยนใจ ไปแล้ว
เซ็นเซอร์ก็จะตรวจจับทันทีว่าไม่มีคนยืนรอตรงทางม้าลายแล้ว
ค่ะ
ระบบก็จะยกเลิกปุ่มกดให้อัตโนมัติทำให้รถติดน้อยลงคือแบบเดิมเนี่ยถ้ากดแล้วเนี่ยมันไม่มียกเลิกนะฮะมันกดแล้วกดเลยเจ้าหน้าที่บอกว่ามีคนร้องเรียนไปพอสมควรว่าอยากได้สัญญาณไฟแบบเก่าแต่เจ้าหน้าที่บอกขอให้เปิดใจเพราะสิ่งที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยของทุกคนจริงๆเจ้าหน้าที่เนี่ยฝากขอบคุณช่องวันเรามาด้วยนะฮะ
ค่ะ
ที่โทรไปขอคำอธิบายเพราะว่ามีคนร้องเรียนมาจริงๆก็เลยฝากออกข่าวประชาสัมพันธ์เลยว่าที่เปลี่ยนเนี่ยเหตุผลมันเป็นแบบนี้
นี่พี่เองยังเพิ่งรู้ว่าอ๋อที่มันเปลี่ยนแบบนี้มันเซ็นเซอร์พี่หรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอะไรรู้ไหมคะระบบเนี่ยต่อให้มันดีกว่านี้เลยค่ะต่อให้มันดีคิดค้นมาแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะปลอดภัยที่สุดได้ถ้าคนใช้รถใช้ถนนไม่มีจิตสำนึกและไม่มีวินัยจราจรต่อให้มันไม่ต้องมีสัญญาณไฟเลยนะคะมันมีแค่ทางม้าลายแต่ถ้าเรามีจิตสำนึกอะค่ะเราเห็นคนจะข้ามทางม้าลายเนี่ยไม่ต้องมีไฟมาบอกค่ะเราต้องหยุดแต่ก็ต้องยอมรับว่าที่นี่ประเทศไทยเราไม่อยากเหมารวมแต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นไม่งั้นเราไม่สูญเสียหมอกระต่ายไม่งั้นเราไม่เกิดคนโดนชนจนสลบกลางทางม้าลายแบบนี้
ถูก อืม ครับ อืม ใช่ไหม อืม ไม่แล้วมันเป็นประเด็นที่ว่าบางทีคันอื่นหยุดแต่อีกเลนอีก2เลนไม่หยุดอย่างเงี้ย
ไม่หยุด
หรือบางทีหยุดกระทันหันโดนชนท้ายเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นรอบข้างเต็มไปหมดเลยซึ่งเราอยากจะชวนให้ทุกท่านเนี่ยมีจิตสำนึกไปด้วยกันไปพร้อมๆกันเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมยังไงผมยังมีความหวังนะ
ค่ะ ค่ะ
สักวันหนึ่งผมเชื่อว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนใช้รถใช้ถนนได้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่มีจิตสำนึกดีๆก็ยังมีอีกเยอะเหมือนกัน
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ